ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทริคเกมใหม่นะครับนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Fantasy Town นะครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับอันนี้นะครับ พลเมืองนะครับ หรือชาวเมืองนะครับ ว่ามันมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับชาวเมืองนะครับ ในเกม Fantasy Town นี้นะครับ จะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ ๆ นะครับ ก็คือหนึ่งเป็นกลุ่มนักสำรวจนะครับเนี่ยพวกนี้จะเป็นกลุ่มนักสำรวจทั้งหมดนะครับ ต่อไปกลุ่มต่อไปกลุ่มที่สองนะครับ เป็นกลุ่มผลิตนะครับ ก็คือทำหน้าที่เกี่ยวกับพวกผลิตของนะครับ สร้างของต่างๆนะครับเนี่ยครับจะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ ๆ ตามนี้ และระดับความหายากของชาวเมืองนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามระดับนะครับนี่นะครับ ระดับความหายากของชาวเมืองนะครับ ถ้าเป็นสีแบบนี้นะครับเนี่ยสีกรอบกรอบสีทองแบบนี้เขาจะเรียกว่าระดับตำนานนะครับนะครับ เป็นระดับตำนาน จะขึ้นตรงนี้เป็นระดับตำนานนะครับ อันนี้คือหายากสุดนะครับ แล้วก็ดีที่สุดนะครับ จะมี skill เสริมเข้ามานะครับสามช่องนะครับ ต่อไปก็เป็นระดับหายากนะครับ อันนี้คือระดับหายากครับ ตรงนี้จะขึ้นว่าเป็นหายาก ตรงนี้จะมี skill เสริมแค่สองช่องนะครับ กรอบออกจะเป็นออกสีฟ้านะครับ สีฟ้าฟ้า แล้วก็ต่อไปเป็นระดับทั่วไปนะครับ ทั่วไปจะเป็นกรอบออกสีเทาๆนะครับ skill เสริมจะมีอยู่แค่หนึ่ง skill เหมือนกันนะครับสำหรับฝ่ายสำรวจและก็ฝ่ายผลิตก็เหมือนกัน ฝ่ายผลิตก็ถ้าสมมุติเป็นระดับตำนานคือดีที่สุดนะครับ ก็จะมีสามช่องเหมือนกัน แบบหายากนะครับ ก็จะมีสองช่องเหมือนกันเห็นไหมครับ แล้วก็แบบทั่วไปนะครับเนี่ยแบบทั่วไปก็จะมีแค่ช่องเดียว ต่อไปก็มาถึงจำนวนดาวนะครับจำนวนดาวสำหรับเกมนี้นะครับ มีสูงสุดได้ถึงแค่หกดาวนะครับ เราสามารถอัพได้สูงสุดได้แค่หกดาว วิธีการกดอัพนะครับ ก็แค่กดตรงนี้นะครับ กดพัฒนา หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาตัวอะไรก็ได้ ที่ในเนี้ยหรือจะเป็นตัวของฝ่ายผลิตก็ได้นะครับเนี่ยของฝ่ายผลิตก็ได้ เลือกแล้วก็เอามาอัพได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมอัพให้ดูตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเอาของตัวนี้แล้วกัน เอามาอัพให้ดู ก็กด อัปเกรดนะครับ ตรงนี้มันก็จะบอกไว้นะครับว่าบวกเพิ่มเท่าไหร่นะครับเนี่ย ถ้าเราอัพเต็มนะครับ จำนวนดาวนะครับ ตรงเนี้ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเป็นสี่ดาว นี่ผมอัพ แค่ ให้ดูเฉยๆนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้มันก็จะเพิ่มขึ้น แค่นั้นเอง แนะนำนะครับ ถ้าเกิดจะอัพนะครับ อัพตัวละคร ให้เน้นอัพตัวที่เป็นระดับ ตำนานนะครับ จะคุ้มสุดนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น ระดับหายากหรือระดับทั่วไป มันจะ มี skill หรือ option เสริมนะครับ ที่น้อยไม่เหมือนแบบ ตำนานนะครับ ซึ่งจะมีถึงสามช่องนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นระดับตำนานทั้งหมดนะครับ ค่าพลังก็จะสูงกว่าตัวที่เป็นระดับหายากและก็ระดับทั่วไปนะครับ ต่อไปเป็น วิธีผสมนะครับ ถ้าเป็นหุ่นคนงานเนี่ยครับ จะผสมไม่ได้เนี่ยครับ จะบอกว่าไม่สามารถผสมได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวแบบนี้จะผสมได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองผสมให้ดูนะครับ วิธีการผสมนะครับ ก็แค่กดผสมตรงนี้นะครับ เลือกตัวที่เราจะผสม กดผสมปุ๊บ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เลือกตัวที่มีดาวเท่ากันนะครับ ให้ทำการผสมนะครับ เราก็เลือก ผมขอเลือกเป็นอันนี้ก็แล้วกันกับอันนี้ อ่าเนี่ยครับ พอเลือกผสมเสร็จเรียบร้อย เรากด ก็กดผสม และหลังจากนั้นมันก็จะสุ่มมาให้นะครับ ซึ่ง สุ่มมาให้นี่ก็แล้วแต่ดวงนะครับว่าว่าจะได้ตัวดีหรือไม่ดีนะครับ แล้วแต่ดวงนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังผสมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเงินไม่พอนะครับ ผสมเสร็จเรียบร้อยมันก็เหมือนกับการสุ่มนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะผสม เพราะว่ามันก็เหมือนกับสุ่มไปอีกรอบหนึ่งครับ แค่นั้นเอง มีโอกาสได้ตัวที่เป็นตัวเดิมแบบนี้ แล้วก็มีโอกาสได้เป็นตัวที่เป็นที่เป็นระดับตำนาน แล้วก็ระดับหายากนะครับ ซึ่งถ้าผสมอย่างแบบนี้สู้เราไปสุ่มเปิดกล่องจะดีกว่านะครับนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการหาชาวเมืองของเรานะครับ ว่าเราจะหาได้ที่ไหนบ้างนะครับ วิธีการหาชาวเมืองของเรานะครับ หาได้จากตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้จะมีโอกาสได้ชาวเมืองนะครับ แน่นอนนะครับ แต่ว่าจะเป็นระดับไหนแค่นั้นนะครับ ระดับแร่หรือตำนานหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ต่อไปก็เป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ เป็นวิธีการสุ่มหานะครับ โดยใช้เพชรสุ่ม นี่คือสุ่มโดยใช้เพชร ต่อไปอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบมาเป็นรอบๆไปนะครับเนี่ยรอบละสองชั่วโมงสามชั่วโมง แล้วแต่ก็จะมีให้เราเลือกซื้อนะครับ มีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ที่ให้เลือกจะสุ่มมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่มันจะสุ่มมาแล้ว เจอระดับตำนานนะครับ ซึ่งราคาของระดับตำนานถ้าเกิดเป็นเหรียญก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่น เหรียญนะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นใช้เพชรซื้อนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เพชรนะครับ ถ้าเป็นตัวที่เป็นระดับตำนานนะครับ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเราดูโฆษณา มันก็จะ refresh ใหม่นะครับ random มาใหม่ให้อีกรอบ แต่เราได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็คือ random เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ต้องรอไปอีก รอไปอีก สี่ ชั่วโมง แล้วก็ refresh ใหม่นะครับ ต่อไปก็เป็นอันนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นประจำวันนะครับ เนี่ย ถ้าเราดูโฆษณาวันละสองครั้งนะครับ ก็จะได้อันนี้ อันนี้คือเราดูโฆษณาครั้งแรกไปหนึ่งครั้งปุ๊บ เราต้องรอก่อนหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วถึงจะดูได้อีกนะครับ ก็สุ่มเปิดได้หนึ่งกล่อง หลังจากนั้นก็รอไปอีกหนึ่งชั่วโมง มันก็จะมีให้กด ดูโฆษณาอีก เราก็กดดูโฆษณา แล้วก็จะได้สุ่มเปิดอีกหนึ่งกล่องนะครับ เป็นกล่องไม้ ต่อไปอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ได้วันละครั้ง แล้วก็ถ้าใครใจร้อนอยากจะใช้เพชรก็ซื้อเอาได้เลยนะครับ ตามนี้ อันนี้ก็ใช้เหรียญซื้อได้เลยนะครับ ไปวิธีการได้ชาวเมืองของเราอีกที่หนึ่งก็คือตรงนี้ครับ ถ้าเราสะสมได้ครบคอลเลกชันเห็นไหมครับเนี่ยผมได้คอลเลกชันครบหมดแล้วทั้งสี่ตัว เราก็จะได้ได้รับรางวัลนะครับ แล้วก็ได้ได้เห็นไหมครับเนี่ยได้ตัวเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ในหนังสือตรงเนี้ยมันจะบอกนะครับว่ามีระดับไหนบ้างนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ เช่นเนี่ยระดับตำนานนะครับ มีตัวไหนบ้างที่เป็นระดับตำนานนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติเราได้ตัวซ้ำก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ยิ่งมีตัวเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ มีตัวเหลือก็เอาไปผสมเอาไปบวกนะครับ เพิ่มดาวให้กับตัวที่เป็นตัวระดับ หายากนะครับ เนี่ยไปบวกให้กับตัวที่เป็นระดับ หายากหรือระดับ ตำนานนะครับ แต่ผมแนะนำก็ให้เป็นระดับ ตำนานเท่านั้นนะครับ ที่จะบวกให้สูงสุดไปนะครับ ส่วน พวกระดับหายากหรือระดับ ธรรมดานี่ก็ ไม่ต้องไปบวกหรอกครับ เอาไว้เป็นตัว มาบวกตัวพวก ระดับตำนานดีกว่า นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าผมรู้ผมก็จะเอามาบอกให้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ